ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพเนตรแมนจิตนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ วันนี้ก็จะมาทำสื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้ ที่ชื่อว่า Magic Box ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ปากกาค่ะ กรรไกร เทปใสนะคะ กาวสองหน้าค่ะ เทปดำนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่เราต้องการจะไปใส่ไปในสื่อนั้น หน้าปกรายงานที่ไม่ใช้แล้วค่ะ ก็กล่องนะคะ ขั้นตอนการทำก็คือเราจะมีแบบขนาดกว้าง 7 เซนยาว 7 เซนนะคะ ตัดออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ จะได้ในลักษณะนี้ เอามาเทียบนะคะ ก็จะเท่ากันกว้าง 7 เซน ยาว 7 เซนค่ะ จากนั้นก็นำมาประกอบ ก็จะได้รูปในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วทำการติดเทปให้ดีค่ะ แล้วก็เอาหน้าปกรายงานที่ไม่ใช้แล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งอะค่ะ เอามาแปะรอบให้เป็นแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ทั้งหมด 8 กล่องค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเอาเทปดำค่ะ แปะด้านที่ 1 จะแปะในแนวลักษณะแนวตั้งตรงกลางค่ะ ด้านที่ 2 ก็จะแปะริมซ้ายขวานะคะ ด้านที่ 3 ก็จะแปะข้างๆสองด้านค่ะ แล้วก็ด้านสุดท้ายจะแปะตรงนี้สองด้าน ออกมาก็จะได้ในรูปแบบแบบนี้ค่ะ ก็จะหมุนครบทุกด้านเลย เมื่อได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะนำเนื้อหาที่เราต้องการใส่นะคะ มาแปะในลักษณะแบบนี้ แปะทุกด้านเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Magic Box ที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ สามารถให้เด็กนั้นศึกษาเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้จากกล่องชนิดนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเพียงเท่านี้ค่ะ